ปูจ๋าเป็นดารากลางแปลง ให้ทานเพื่อหนุนบุญแรง แม่นายไก่ลง จากหลวงโต
นี่มี mix เยอะแยะเลยนะครับ อ่า ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน มาร์ค ทู สเตรป ครับ มาร์ค ทู สเตรป ครับ ผมก็ อ่า คุณเหมี่ยวแอนนิก บ้านหม้อครับ ผมก็เบอร์ติดต่อก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์ สอง สอง สี่ สอง สอง สี่ หก หนึ่ง เจ็ด แปด เบอร์มือถือก็จะเป็น ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด แปด ครับผมก็มี ไอ ดี ไลน์ มีอีเมลครับผมก็สามารถ อ่า ไลน์มาสอบถามได้ว่าอยากได้ตัวไหนยังไงครับผม นี่ก็จะเป็น mix นะครับ mix หลายตัวเลยอ่ะที่ที่อ่าบ้านหม้อครับก็ก็เดินเข้ามาซอยบาทิฟารีครับผมก็เดินมานิดเดียว ก็จะมาเจอร้านอ่าก็จะมีโชว์ตัว mix เต็มไปหมดเลยครับ ก็เลือกได้ว่าจะชอบอ่าแบบไหนยังไง เพราะว่าอุปกรณ์มีเยอะแยะมากมายครับผมก็ ช่วยกันมาอุดหนุนนะครับ ก็มี mix อ่าตัวอะไรอ่ะ เล็กๆก็มีนะครับสำหรับเอาไว้ไปเปิดกับ รถยนต์ก็ก็สามารถใช้ได้นะครับแล้วก็สามารถเอาไป ใช้กับเครื่องเสียงกลางแจ้งก็ได้นะครับ ก็มีก็ได้นะ รู้สึก ฝั่งตรงข้ามด้วยนะ ฝั่งตรงข้ามก็ใช่ใช่ร้านของของพี่ด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปดู มีเยอะแยะมากเลยครับอันนี้ดอกลำโพง แบรนด์แบรนด์พี่เขาอ่าเมื่อกี้ที่ที่ได้ฟังไปก็จะเป็น เอ็น ไอ เค ครับ Pro Audio ครับผมก็จะ สวยงามดีไซน์สวยงามครับผม นี่ด้านหลังด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ประมาณนี้ สำหรับพงตู้แขวน อ่า ฝั่งนี้ก็โชว์เต็มไปหมดเลยครับ เยอะมาก อ่า เยอะไหมครับ เยอะไหมไฟมี สองฝั่งเลยครับสองฝั่ง อันนี้กำลังลอง ตัวเล็กแหละครับ อ๋อเดี๋ยวค่อยมาฟังกันนะครับ ก็ เดี๋ยวรอพี่เขาติดตั้งกัน เยอะแยะก็ ฮอนิกฮอนิกก็มีแบรนด์ฮอนิก อ่า ใช้ใหม่ใหม่ใหม่ทดสอบ นะครับก็จะเป็น อี วี ก็มีนะครับ ใช่ป่ะผมอ่านถูกป่ะ อี วี เอส อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดหนึ่งห้าครับผม ดอก อ่าการดีไซน์อ่าสวยงามครับผม
Toca mi cuerpo de latina. Te quiero esta noche más y más. Toca mi cuerpo de latina. Te quiero esta noche más y más. Y más, y más, y más. Tu amor, tu amor, tu amor. Más y más, y más, y
ถ้าทั้งชุดนี้เท่าไหร่พี่
ตัวนี้หมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาทเหรอ ถ้า ตัวนี้กับตัวนี้
ถ้าตัวนี้ตัวนี้สี่พัน
สี่พันอันนี้แค่สี่พันเองเหรอ
นี่สี่พัน
อุ้ยสี่
สี่พันแปดพัน
แปดพันอันนี้สี่พันอันนี้ก็สี่พันรวมเป็นแปดพันแต่ถ้าเกิดเอาตัวข้างล่างด้วยก็ประมาณ
ตัวล่างแปดพันห้า
แปดพันห้าอ๋อ
ลด
อันนี้แปดพันห้าอันนี้ก็สี่พันสี่พัน
มันอยู่ที่เอาลงดอกอ่ะ
อ่ะฮะ
ถ้าดอก ถูกมันก็จะถูก
อ๋อโอ้ ไฟแสงสีเสียงอันนี้ไม่ใช่ฝุ่น พี เอ็ม นะ
เลเซอร์
แต่ถ้าเกิดต้องการ รายละเอียดเพิ่มไปอีกก็สามารถเพิ่มไอตัว อี คิว เพิ่มลำโพงเข้าไปอีกก็ เพิ่มคอร์สเข้าไปนะครับก็ คุณภาพเสียงก็จะละเอียดมากขึ้นก็ที่นี่ก็จะมีรายรายละเอียดนะครับว่ามีลำโพงแบบไหนยังไงขึ้นอยู่กับว่าการใช้งานว่าจะเอาไปใช้ที่ไหนยังไงครับผมก็ Mark ทู Step นะครับ เขาเรียกอะไร power mix ตัวนี้ห้าร้อยวัตต์นะครับ ก็เอาไปอ่าเขาเรียกอะไร ใส่ลำโพงเพิ่มอีกได้นะครับ ก็ เพิ่มจะเป็นเพิ่มเสียงแหลม หรือว่าจะเป็นอ่า เพิ่มเบสอีกก็ได้นะครับ มาฟังใกล้ๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น main นะครับ อันนี้ก็จะเป็น อี พี สาม เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ก็มีสี่อีกสี่ channel อันนี้เพิ่ม อันนี้เราเราเราปรับแค่ประมาณสามสิบนะครับสามสิบ
Mano arriba, cintura sola, da media vuelta y sacude duro. No te quites ahora,
อันนี้ก็จะเป็นเบส
empieza.
อันนี้เป็นเบส อันนี้เป็นแหลม
Sacude duro.
เจ๋งครับ เจ๋งครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับผม